ยาวไปโน่นอ่ะ เจ็ดเมตร
แม่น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 โอ้ ตัวตัว ทัศนีภาพ
ของเราติดต้นสัก
ครับ อืม
ทั่วเรานู่นเขียวๆนู่นใช่ไหม
ครับครับ
ต้นไม้แห้งนะของเรา
อ๋อ
แล้วลงมาต้นไม้พุ่มใหญ่ๆนะของเราเนาะ
ครับครับ
ต้นสักนะของเรา
ครับ
ต้นสักที่เรายืนที่ว่าจะปลูก นั่นไง
ครับครับ
ที่ว่าจะปลูกนะนั่นนั่นอยู่กลางสวนเรานะ
อ๋อ
แล้วนี่นี่ของนี้ของเราอีกนี่นี่ต้นสักนี้นะ
ครับครับ ครับ
เกือบสามสิบไร่อ่ะ
อันนี้ข้าวโพดเนี่ยป๋าปลูกอะไรไงเนี่ย
ใช่ไหมมีคนมาเช่า
โอ้เช่าเพื่อปลูกเนาะ ครับ
เขาปลูก
ครับ
ปลูกเรือรับรองนี่ล่าง
ครับ นี่เหมาะเลยเนี่ยตรงนี้นะ เรียนรับรองเนี่ย
เห็นยันเขตเวียงบอกเป้าเนาะ
ครับแม่ละ
มันถนนใต้กว้างวะรถขึ้นไปนู่นนะ
ครับ อืมอืมนั่นละ
เนาะ
เพื่อฟางนะ ซื้อซื้อไปยี่สิบกว่าปีแล้วเนาะ โอ้
มาแล้วก็มาให้ได้แต่แสนห้าไม่ค่าย
ครับ ครับ
ไม่มีโฉนดนะ
อ๋อ นี่ถนน
ทางเข้าบ้านอ่ะ
อันนี้ถนนเก่าเนาะ
เหมือนเก่า
ครับครับ อืม
เนี่ยลงมา
เกลียดลงไปเลยเนาะ โอ้ ผ่านสามไถลงไปเลยแหละเกลียดดันลงไป ไปเลยขึ้นรถเลย <laughs> รถรถเก่ารถเก่า สบายแล้วลูกลูกจบแล้วเรียนจบเป็นครูอะ
เดี๋ยวบ้านหลังนั้นที่อยู่บนดอยนั่นนะ
บ้านแก
ขายไปแล้ว
อ๋อบ้านบ้านน้องสาวบ้านน้องสาว เอ้ย อู้ ทางไหม